พี่น้องอเลิศบอกค่ะสมบัตพี่น้องภักเศร้าใส่ใจชาวอมด้วยพี่น้องไปใส่ไปคืนหีิบไปใส่มาไปบ้านคุณแม่ค่ะงานมันเกิดบปะเฮ้ยตอนนี้เป็นเฮจีพมแปดพันฮะแปดแย่มึงก็ถึงแท่มัน้ำมัวก็เอาลิ้นนะก็ถือแค่ ใช่ไอสีเฮดสีเขียวอย่างเงี้ยมันมดว่าว่าซาจอยไปเห็ดพรมสีเขียวได้อ่ะแล้วอีมันอซีลำเบอร์แล้วสีเปลี่ยนใหม่อืมอีเงี้ยเฮ้ยอีเงี้มันคือดำทางนี้นะมันคือดำใหม่กันตัดเลยลดซีกัดเลยเบ็ดบะมี่แกอยากมาถ่ายคลิปนางว่าที่ลงมาถ่ายคลิปมึงบ่เบิ่งทิมึงคือบ่เบิ่ง โทรศัพท์มันเลยบ่มีแบตอย่างมาหัวเอาโทรศัพท์ยังกันถ่ายคลิปกันได้แบตเปอรเซนเดียวมันจะถ่ายได้ติมาเบิ่งนะ่จะโมอจับ่ายงนั่งใกล้ๆกันเลยเคยไปยบอกมึงไปซูมนุ่มตาตาทาก็ไปมาหาศาลนะข้าวกันยุกข้าวเอ่าพาชิดถ่ายคลิปเอาดิทิปพิมพ้พาชิด้ถ่ายคลิปพี่ต้องเออคอแจ็คทำมาหากินทาแดดกันไดอีจอยนี่ ขางกับปารีมันเขาตีเลยเขาเยอะพอดีมึงฉากแดดประมาณสามชีพมึงก็ไปขายมอพีมึงกี้เขาเอาอยังเงี้ยนะบักมูวางพี่น้องเอฟซีบอกเอาไปถ่ายสาวจ่อยนางมีสองเหรอเฮ้ยมึงไปกูไปถ่ายติห้ามมีช่องเลยพี่น้องแล้วบอกให้น้องสลาไปถ่ายบอกเมื่อไหร่ไงห้ากับมีช่อง เดแต่สลพี่นางถากถ่ายบอกเป็นยังพี่น้างข่าวบริหารบริษพี่น้อะถากถ่ายเอฟซีว่าน้องสาลๆสาจอยนางมีโองหลยโบต้องไปถ่ายนางกระย่างหมสะหากไปถ่ายก็ได้โบเฮยมึงไห้่กูไปถ่ายยุ๊บเป็นยังนางไปถ่ายองี้ยเออเออตัวถ่ายเตียงเตายงถ่ายโตเนาะสลับกันไปสลับกันมา มันกลับมาจาักโมงเมื่อคืนเนี่ยเสทปคืนเบิดเบียจังล่างทราบล่างแลนะกินเหลียงยังกันวันเกิดคุณแม่เออวันเกิดนั่นแล้วฮะเอาอยัางมาจับพิยามุมขาขอขะทากระปุลหลายอย่างเ,<อ>เทปพ,พร้อมโอ้ยหมกข,ขาดเด้ออีโอยซีนี่นี่สวยงามดีแล้วคือบุษยา,ายแม่นนี่ห่ามึง เงียบเป็นผู้ใช้ดิพินาพักติตาดับพินาสาวสาวจอยสาวอมพ่นาคนนะลืมแบพึงดูพ่น้องีงบมาลืมอย่าลืมเลยว่าไม่ลืมค่ะสาวจอยสาวอมมึ่ไปแทมาไหมใต้คลิปไปเรียกวัดไปเรียกวัดอ <hum> ืมอาสิ้าได้ถ่า <ihrem> ย <hn> ้ายได้ชีหาคลิปปูปกินข้าวกันยังอยู่วัดนะกินข้าวอยู่วัดตีแกงก่ต้มปลาคนลายที่เลลย ยังยังยังไนเห็น่ะพวกเบื่อก <aa> ันแล้วนะเขาเห็นเต้นห <ok> ัวกระไดเลยยังเต้นกระไดจุเกตีอะไรเมืงไรตัวมาห้าขีดพี่น้องไปใครใครเดิเคยมึงดูมึงขยันหรือที่ตั้งแต่พน้นเดิมเขาว่าตั้งแต่เสจยมีส่งเสจอยเปลี่ยนไปอ้าวทรหักกับบริถินเลยป้าพี่น้องเมียกินกันโบเปลี่ยนโบเปลี่ยนยังได้พี่น้องซีพีมันก็เปลี่ยนจะคิดว่ายังไ พักเป็ดสิพอนะินาอัตาฮแต่ฮักการฮักการมีมีเมียของเฮาอยู่แม่ฮัก่น้องนางกับแต่บ่มีสองแล้งเถอบ่มีเวียมันก็บ่ได้ลงมาเนาะกันทางนี้บ่ห้องโตมันก็มันก็เฮ็ดเวียงหั่นเฮ็ดเวียนี้เฮ็ดเวียรวมในหมู่บ้านในบ้านเจ้าของแล้วก็ในเฮือนเจ้าของเนาะฮักการบริป้าพี่น้อาบริทิมดอกบริทิมบริป้าบ่เคยเสาะฮักการบริป้าบริทิมเนาะฮักถ่ายเสองของเอี่ยแม่ถองนั่นนี่ฮักเขาวางฮักวางแล้วก็ลงมาแม่ ถ้านางวางทางนางก็ลงมาพี่น้องเอ้ยอย่าไปถือาซานางเถอะกับพรกระซิ่หูอวดนางเป็นคนแบบได้ฮะนะถ้าพระอ <c oughs> ยากหูพระเหมือติดตามในสองก็ได้พี่น้องอย่ามึงเอ้ยมึงอพระพี่ป่าออกเวลามึงน้องพุทาสีชอบเลยแค่โดนแค่พูดได้อยากหูอวดไปติดตามในสองวันซั่นแต่เลินคนเอ้โอ้ถ้าไม่ใช่พิชิตนะ ถ่ายชีตแดงๆเ,เนี่ยแบ็คแถวจีนเออแบคบันถ่ายได้เหมือนเดยวมันจะ,จะไปถ่ายได้มันหดแบบบุคคลอยังแบตเตอรี่คุณตำ่ำแบตถ่ายสักสักนาทีอันถ่ายมาอะไรใ่เฮืนอนเนี่ยไหนเนี่ยบัตรชีพถ่ายแต่หาวิธีก็ถ่ายชีพนาท,ทมีมึงหูอยู่เวลาถ่ายเนะาะผักไ้าถ่ายคลิปให้น้องเคยเปล่าเคยมันมัมมมวแบบเน,นี่ย ไล้วพ่อชลงคลิปให้ยซะมาจ้ากางเตียงเลยพักกะหาคนขางพักกะหาคนหมู่กุจัการไปจะทำแบบนี้เอ้เข้ามื่อเลยบอมาแล้วพูดจังสิลงมาขึ้นมาได้ไหมมาแล้วน้องเคยกับเมื่อบ้านนะพี่น้องลงหมูเป็นกับลงมาสิลงหานั่นแหละกันเตียงหมดเลยขึ้นไปกันโอ้ยสีแม่หมดอีจอยสีแม่หมดใช่ไหมข้าก็เมื่อวันนี้ น้องเคยนางกับเมือบานเลยจากเมือเห็ดหน้ายู่พุ่นเหนะ็นเนาะน้องยูพุนผัดเห็ดให้เห็ดหน้านะพี่น้องทั้งนี้ผัดมีหน้าผัดบ่มีดรไทยเห็ด้ะเฮ้ยน้องซาจอยกับมันกับหน้ากัดมันลงกรุงเทพมนกขึ้นมาเนาเฮ้ยโควิดแล้วก็ขึ้นมาเนาะเอ็มซีว่าคือไปเห็นน้องซาจอยคือห้ากับเ็นสันนะลากถ่ายคลิปพี่น้องเนาะน้องสาวไอ้ก็ มันยังอไอๆอยู่เดี๋ยวซื้อสรามันเถอะพี่น้องเอ้ยเวลาถ่ายคลิปมันก็ห้องแรกๆนู้นเลยมันก็สีบรสบายดีกับคือเฮาตะกี้อย่างไรห้ากัอายเปิดกล่องใส่ตะกี้กัเรื่องกล่องนั่งซื้ออยู่อายสัมยานกันคืนจักไหนนะมัดพ่อมัดพ่อเรื่องนด้เถอบปะนี้เมื่อกันดีใจอยู่มีสองเป็นทองเจ้าของดีใจพี่น้องเฮ้ยมึงเก่งเนาะถ่ายคลิปก็เป็น ผ่าอายุเวลาถ่ายคลิปผ่าอายุวันไ่ได้ไปถ่ายบ่ะไปงานมันเกิดแม่นะกับบกญครับคลิปกูบุญเลยค่ะไปเบิ่งอ่ะแต่มึงติดตามกูตาติดตามเลยกูขับุญเลยขับเบิ่งกูเห็นแต่คลิปมึงลงเหตุัดคอมเมนต์มันลัดนะคอมเมนต์ห็นอะอ่านเพียนยุใจไม่ถือก็ใจหันมาเป็นวิดีโอมาติดต่อไปนาะมื่าเป็นลม อ่นอ่านมาเป็นกะกดใจกะเจ้าพปวดลงขีิปได้ลงเป็นแล้วคือบวใหนองเคยสอนแล้วกพี่น้องเอาแบบนีน้องอันขีดซส้จจอยะเมอต้องให้เคียนหัวเข่าพี่น้องเนะเอาแบบโหลดลงเลยเราบอกหน่วยจังได้ขันบ่ลงมาลงมาพี่เนาะรอว่าอคยื่อาบลนลนั้นบนี้กเคียนนกปโอ้กูอยากตบซศพมึงเด้ อะไรอารมณ์มันบักขึ้นเจาะน้อก็ต้องมีสื่อมีสีเจาะฮาร์บอืมนางว่าให้มีสื่อพี่น้องเห็ดดันเห็ดนี่เนาะแม่เแล้วผู้รักคนว่าู้จักตหน้าผมไม่นั่นบ้านงต่ว่าส่องซาจอยนะฮะพวกเนี่ยพี่น้องเนาะพิมพ์กับไปว่าซาจอยใส่อมมันก็สีเหลืองกันเลยก็อย่าลืมพี่น้องเอกลับไปกดติดตามนางเอกเนาะเฮ้ยพระเอกกับซิต้ังส่องเลยแต่พระเอกดำนะ ทำหน่อยเลยมันเฉจกเลยจะสือไรเ่าไยังมันจีสื่อเลุงมันสีสื่อสีผาหายดีใจไปแล้วดีใจไปเลยมีช่อก็มาคือเก่าพี่น้องขาวอบรีาบรีถิมเองีสองนางก็มาคือเก่าพี่น้องบริบ้าบริถิมกับตามภาษานางะพี่น้อง มือสักมือหนึ่งปีหน้าจะซ้ำคลิปสี่แต่ละมือเราไปถ่ายคลิปอีกอย่างแต่ละมือมือนี้มันมีคลิปยังไงมันลงแน่และลงซ้ำคลิปมือโลงซ้ำคลิปแหละแล้วยังมีคลิปอยู่บันมีแล้วบกันคนมีแล้วสิลงงหากับพอดีมึงกับไปถ่ายหัวหน้ามึงเลยกัดถ่ายวหน้าลงให้เลยเฮ้ยเออแต่ดมาโทษได้เลยอยากมาถ่ายคลิปหัวหน้าเพอนแบตกับโบสัก เฮ้กูขี่ด้วมึงสิบปลงมาหาเตียงอะไรไมาสิสัพี่นอ้อนไมายิสัตนั่งงั้นว่ามีซองเนินนั่งมาไก่นั่งมาคือเก่าพี่นอ้งองเ,เอ้ยอย่าไปซื้อซากูบ่นเอยก็ตามแสดงใช่มาเบิงดูซองอภัาายึ้นดูเฮ้ยพอดีจีซองเห็นเอฟซีเบิ่งเลยเฮ้ยบอบเฮ้ยกดออกกันนี่พี่น้อง พี่หมวอยากเลยดีนะสายจอยสายอมคนติดตามหาพันหาพันสต้าสแปดคนแล้วโอ้ธรรมดาเลยพายเรียกมาที่น่องเอามาเบิร์นู้นผู้ใดเชนมาสายจอยว่าเจไดทำเสียวพวกไหมเฮ้ยมึงกลับบังคีบเข้าวตี แอลิเตอจดาแต่ว่าค่าโควิดจซืงอเนาะอยาบค้อเฮ้ยบ่อิจายะดมติคําบกค้าโควิดนี่ได้พัวไ่แล้วเ้าโทรมาขมือตีจัง่าเดี๋ยวนี้นะห้าบปคืนมานอนน้ำเมรงเทนตังไปนอนอยู่เทียงแล้ว ต้นนเตี้ยมาล่างถุยเลยเออเจิญักจิตต์นะประมาณหาพนโอ้ยชี่จอยครับกี่ออ๋อสด้วพี่เนะเออช่วยคัเอ่อซอยแห้งต้นเตียมาล่างถุยโลต้นเจดามจีมีข่าวดีไว้รอแต่ว่าโควิ้ซ่าสื่อแล้วพี่น้องเลยกอมันบซาบพมันือเหงหนา แต่ว่านักหนา่ะที่พูึงท่อหายไปุจับจับบัวพาอยู่สักบัวพาบัวพาใจนอแคทเกเออออคจัอยู่ว่ะแล้วก็ิตาไปนอนด้วยกันอือออที่แรกว่าที่เก่าเนาะสิยุทธยามที่เศร้าบ้าน ข้าตานังบากติตานังผูจับกับคากรแพงบะผู้จับติตาบผ้าผู้จับแต่ว่าจับตลอดเใจเด้อจะเพิ่ใหม่นะอจัสจอยดีใจในจดาพี่น้องสีด้ผัวใหม่เอมออเอีาเจดามสี่ผัวใหม่อือ Những hàng nắng lẽ đó. There were covid nỉa lìa kia, nắm tìa cobovid. Nắm tìa cobovid. Mhm. Mbosalgic Covid chào gặp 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 bên เโตกลงมาซอนพัวเจดามไทยนาเด้อเนี่ยพี่นาเราบสีบาวาไทยหุ่นนาเด้อท่าละเจคันนาขัดนาไทยอยู่แล้วกูเจคันนาโต้ลงมาบอกเฮ้ยโต้กลงมาซอนพัวเจดามซอนกระถ่ายขีดเพาะพัวใหม่เจดามอันนี้หนาบูปินอันนี้เนาะ จิ้งปเอาผัวมาไทยหน้าจิจังกับพว่าแถวเกตแถวเกือผมมาจีด้วยจีไปไทยหน้าปิ้นนะเฮ้ยต้องบอกตั้งเช้านี่พี uh ่น hmm ้องโอ้ยฉันมาจีพาเส็งมาเห็นหน้าเฮ้ยเต็งก็ไปอยู่น้ำเช่าคนเลยอือเจีรามีไปอยู่น้ำัวพี่น้องเอ้ยไปอยู่น้พว่าอวัดเอาโควิดมาแพร่ด้วยอือไปอยู่น้ำัวอยากาโควิดมาแพร่ได้เขาจอยปะขังเล่าได้เน้อเอ้มาเก็บโบมี่แล้วเฮ้ยมันจบไปแล้วใครไปอยู่ต่างประเทศไปู่เลยเฮ้ยผมเม็น ตามแท่งมีกกันนะมันกระจุกแล้วโควิดก็ได้เนาะมาไปอยู่ประเทศไหนเริ่มเริ่มคอยได้ไว้เออบุญนับได้ดีนักพิณเอาไปอยวนต่างประเทศอย่าลืมคอยได้ได้ดับได้ดีนางวะนางยันเจดมลืมเจดมกับเบลลืมเลยเนะยาะเคยอยู่เอยกินน้ำกันพี่น้องเคยอยู่เคยกินน้ำกันพี่น้อง เพื่อนเจดมสิหาพวพลังให้โตเพื่อนอืมะพวเมืองนาะให้เพื่อนจหาพวพลังเพ่อโตไปอยู่ดเต็งอือองไปอยู่พลังฝิกน้อเอาประโยชน์พลังภาสาเขาโจักาสาใบี่นอกเลยมันเห็ดผมสีนี่ดมันออกแม่นแม่นนะได้กับพ้หูเลยเนอะพลังอ้าวอีเชียเอียกับนาดชัเจนข่าวกันดีแล้วอื สีเก่านั <wer nữa. S 1> um, ่นคือสีเก่าแต่โตแต่พมชง่น yeah. ีขื Source, uh, uh, <S S ่นกลัวสีเก่าแต่ว่าแต่พมสันเนาะพลังเนาะมันยังขึ้นเนาะอันนี้รถมันออกสีดาเนาะมุนสีควนบุรีมุมุนสีมุนมุนแต่ว่ามันออกแม่นไล่กวัวพี่เนาะอย่ามันบดได้ดอก ผัวนี่ยามันได้เมียอะไรกลัวจีเดียนเฮ้ยมึงสีเอาพวงหรือจะเอาเมียตกลงเนี่ยโอ้ไปเปลี่ยนสีผมใหม่แล้วเมนมาเด้อพี่น้องเลยสำหรับเฮ้านะฮะบมหมักน้ำเฉยๆสีผมสีนิสจรมันบุคือมันบกเข่ากับหน้ามันแต่ว่าเอฟซีบอกขึ้บนข้างบนย่างดรก็เมนมาได้เด้อพี่น้องเลยไปพี่น้องให้เจ้อยไปถ่ายคลิปกับบาร์นิด้ะเล่นติ้งกันไปเอิญขาเอิญว่าอี้ยวะถ่ายกันไปถ่ายกันมาอยู่เนี่ย อย่าลืมนะพี่น okay. ้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมสำหระบกดติดตามเฮ้ยสองมพี่นยจะจอยใส่ยโอมพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเป็นกำลังอ้กำลังใจให้นางแน่นางเอกซ่องพระเอกซ่องพระเอกกับซีมี่พระเอกซ่องกับซีมี่ซ่องนางเอกซ่องก็มีซ่องไปแล้วก็ดีใจนทำเขาแหละพี่น้องเอ้ยไปอะไรพี่น้องเจดมก็ดีใจแหละที่ได้สามีแหละ